สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ อ่ะก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะทุกท่าน อันนี้เป็นของที่ผมสั่งมาเองนะทุกท่านถึงวันนี้ นะครับมันคืออะไรนะเดี๋ยว แกะลุ้นไปพร้อมๆกัน ผมก็ส่วนใหญ่นะ เวลาผมสั่งของน่ะไม่มีอะไรทุกท่านนอกจากเกี่ยวกับงานจิตอาสา นะครับ มีแต่เกี่ยวกับของที่ผมต้องใช้เวลาไปลุยงาน นะครับมามาดูกัน ล่าสุดผมสั่งอะไรมา หลายคนก็คงจะเห็นแล้ว แผงดูเล็กไปหน่อยอาจจะต้องได้ ใช้สองอันช่วย นี่ทุกท่าน อ่ะ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะทุกท่านเป็นแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ ใช้นะครับ สำหรับ พัดลมนะทุกท่านใช้สำหรับพัดลมโซลาร์เซลล์ ที่ผมสั่งซื้อไปก่อนหน้านั้นนะทุกท่าน ตอนที่ผมสั่งซื้อพัดพัดลมโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็มีแถมแผงมาให้อันนี้ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาแถมมาให้ นะครับซึ่ง กำลังไฟของมันเนี่ยอยู่ที่ กี่โวลต์เนี่ย มันมันน้อยอ่ะทุกท่านกำลังไฟมันน้อยนะฮะผมก็เลย สั่งมาใหม่นะครับสั่งเอาแผงใหญ่กว่าเดิมสังเกตดู น่าจะประมาณ สามเท่าตัวนะทุกท่าน น่าจะประมาณสามสามเท่าสองเท่าเนาะ นี่นี่ ประมาณสามเท่าตัวนะ สามทั้งเท่าตัวของแผงตัวนี้ นะครับทำไมผมถึงสั่งมาเพิ่ม ทำไมถึงไม่เอา แผงที่เขาแถมมาให้ใช้งาน ก็เป็นเพราะว่า โซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะติดพัดลมนะท่าน ที่จะติดพัดลมแล้วผมจะเอาไปติดใส่รถ อ่าสามล้อบรรทุกไฟฟ้านะท่าน ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้งาน มันชาร์จไม่ทันทุกท่านมันชาร์จหรือว่าพัดลมเนี่ยมันหมุนช้า นะมันมันเข้าไม่ทันนะครับสำหรับการเปิดพัดลมทั้งวันนะนะ เพราะว่าผมใช้อยู่ในซาเล้งนะซาเล้งเนี่ย ตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันช้านะท่านมันชาร์จกว่ามันจะเข้านะ กว่าเราจะได้เปิดมันนานมาก เพราะว่าแผงมันเล็กนะ ผมก็เลย เอ่อเอาแผงมาเพิ่มอีกอันนึงอยู่บนซาเล้งอะนะ เพิ่มแผงอีกอันนึงเพื่อให้มัน ชาร์จเข้าไว มีแมลงเข้าดากพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้เป็นแผงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะท่าน แผงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แผงตัวนี้รู้สึกว่ามันชาร์จ มันชาร์จไฟได้ สิบ แอมป์นะครับ อืม สิบ แอมป์ กี่โวลต์ สิบสอง โวลต์เนาะ สิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ นะครับ เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะท่าน นะ โอเค เหมาะสมกับงานที่ ที่ผมต้องใช้นะครับ ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันน้อยมากเลยนะ มันน้อย มันแค่ สามโวลต์นะท่าน สามโวลต์ สามโวลต์กี่แอมป์ไม่รู้ มันน้อยเกินนะ มันน้อยเกินนะ อัน อัน อันที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันน้อยเกิน มันไม่เพียงพอในการเปิดตลอดนะฮะ เออ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาสองอันเนี่ยใช้ ใช้คู่กันเลย เอามาขนานกัน เอามาขนานกันให้มัน ให้มันมากขึ้นนะท่าน ให้มันแบบเปิดพัดลมได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดนะ เออ ให้มันชาร์จ เวลาเราใช้งานให้มันชาร์จทัน เพราะเดิมทีผมใช้ซาเล้งเนี่ย มัน มันชาร์จเข้าสองทางไง เวลาเราขับรถ เราสตาร์ทรถนะฮะ ไฟมันก็จะชาร์จเข้าเวลาเราสตาร์ทอะนะ เพราะว่าผมใช้แบตเตอรี่ของรถ เอ่อ รถซาเล้งนะท่าน ในการเปิดพัดลม พอรถสตาร์ทมันก็ชาร์จเข้า พอรถดับมันก็เปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้านะซาเล้งอะนะ มันใช้สองระบบ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมผมจะใช้แค่ระบบเดียวก็คือระบบชาร์จโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเครื่องไอ้รถสามล้อไฟฟ้ามันไม่มี มันไม่มีไอ้ชาร์จเหมือนมอไซค์ มอไซค์มันมีชาร์จกลับ เวลาเราขี่นะ เออ เพราะฉะนั้นนี่ ผมก็เลยต้องสั่งแผงมาเพิ่ม อันนี้เดิมทีก็จะเป็นแผง นี่ ถ้าเป็นของรถซาเล้งเนี่ยก็จะเป็นสองแผงนะท่าน เป็นแผงเล็กๆนะ แผงไม่ได้ใหญ่นะท่านนี่ แผงไม่ได้ใหญ่มาก สองแผง เหมาะกับการเปิดพัดลมได้ตลอดทั้งวันนะท่าน โดยที่แบตเตอรี่ไม่หมดนะ บางทีถ้ามีแดดแรงๆ เราก็ไม่ต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่เลย อันนี้ผมก็จะใช้สองแผงเหมือนกันนะครับ น่าจะใกล้เคียงกันแล้วมั้ง ขนาดน่าจะใกล้เคียงสูสีกัน เดี๋ยวดูก่อน ขนาด โอ้ ใหญ่กว่า อันโน้นใหญ่กว่า ทุกท่าน อันโน้นใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นก็น่าจะน่าจะเพียงพอนะ ในการปั่นพัดลมทั้งวัน เพราะเวลาผมลุยงานเนี่ย ผมร้อนนะท่าน พอร้อนผมก็อยากเปิดพัดลมอะนะ อยากเปิดพัดลม แต่ว่าเราอยากได้พัดลมที่มันไปกับเราได้ทุกที่อะนะ เออ เวลาไปหาเห็ดหาปูหาปลาหาอะไรก็ตาม ผมชอบไปเปิดพัดลมนะ นี่ ผมชอบแบบเปิดพัดลมพัดลม นี่ทุกท่าน ก็เปิดพัดลมได้ เห็นไหม นี่ เปิดพัดลมได้ นี่ จุดที่เปิดพัดลมก็อยู่ตรงนี้นี่ ไฟก็มีอยู่ตลอด นี่เห็นไหม นี่จุดนี้เปิดพัดลม นี่ก็ตกแต่งทำเอาทุกท่าน มีพัดลมมีอะไรใช้งานก็ดีหน่อย มันจะได้สว่างไสวนะ น้ำไหลไฟสว่าง พัดลมเย็น เออ พอรถคันนี้ผมก็จะติดไฟด้วยนะท่าน ผมจะติดไฟสองดวงด้านบน เป็นไฟเหมือนรถรถยนต์นะ เหมือนรถ รถบรรทุกของอะนะ ติดไฟด้านบนสองอัน เวลาเราวิ่งตอนกลางคืนเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นรถใหญ่ เออ เราไม่ใช่รถเล็ก เราคือรถใหญ่ เดี๋ยวเอาหลังคาลงนะท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน เออ ผมก็ทำการเอาแบตเตอรี่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองลูกนะท่าน เออ นี่สองลูก เตรียมนะครับ เอาแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนใหม่ นี่ สองลูกนะท่าน ประกันเห็นไหม สติกเกอร์ยังอยู่นะ สติกเกอร์ไม่ได้ขาดเห็นไหม สติกเกอร์ นี่ สติกเกอร์ยังอยู่ สติกเกอร์ยังไม่ขาด ประกันยังไม่หมดนะครับ เขาจะมีสติกเกอร์อยู่นะครับ ถ้าเราแกะสติกเกอร์ขาดปุ๊บ ประกันหมดทันทีนะฮะ เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนที่จะไปลุยงานนะขี่รถกระบะเลยไปเปลี่ยนแบตใหม่นะท่าน จะได้เอารถคันนี้ไปใช้งานเนาะซาเล้งไม่ไหวทุกท่านน้ำมันกินเปลืองมากเลย เอออ่ะอ๋อมีหลายคนบอกว่าตอนเชื่อมนะได้ถอดแบตไหมถอดครับผม ตอนเชื่อมก่อนที่จะเชื่อมเหล็ก ผมถอดนะ ถอดแบตออกนะ เพราะว่าผมเคยทำแล้วคันโน้นน่ะ ลืมถอดแบตออกตอนที่อยู่จำปาดงนะ เชื่อมเหล็กโดยที่ ตอนที่ผมอยู่จำปาดงเนี่ย ผมไปเชื่อมตรงนี้ทุกท่าน ไอ้คันเนี้ยนะ รู้ไหมผมเชื่อมอะไรทำให้แบตมันบวมเสียเลยนะ เสียทันทีเลย นี่ ผมเชื่อมอันนี้ นี่ ตอนที่อยู่จำปาดงนะ ผมเชื่อมนี้ เออ เชื่อม พอดีว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ที่ใส่กระจกมันหัก ผมก็เลยเชื่อมใส่ พอเชื่อมปุ๊บลืมถอดแบต แบตก็เลยพังเลยนะ แบตบวมขึ้นมาทันทีเลยทุกท่าน บวมทันทีเลย แบตมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ถ้าเราเชื่อมโดยที่ลืมเอาออก ลืมเอาขั้วแบตออกนะ แบตมันจะบวมเปล่งเลยทุกท่าน พอไฟมันเกินไง ไฟจากตู้เชื่อมอ่ะมันเกิน แล้วมันวิ่งเข้าแบต มันจะทำให้แบตเนี่ยบวมเป็นกลมเลยนะ เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นซาเล้งก่อนที่ก่อนที่ผมจะเชื่อมซาเล้งเนี่ย ผมก็จะถอดแบตเตอรี่ออก ถ้าไม่ถ้าไม่ถอดออก แบตเตอรี่พังทันทีเลยนะครับ ทุกคันนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถเก๋ง รถกระบะ ต้องถอดแบตออกก่อนที่จะมีการเชื่อมเหล็กนะครับ อ่า เป็นเหมือนกันทุกคันนะทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโคร รถสิบล้ออะไรก็ตาม ต้องถอดแบตออก ไม่งั้นแบตเตอรี่พังนะทุกท่าน เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมมีความรู้อยู่ทุกท่าน ไม่ต้องห่วงว่ามันมันตอนเชื่อมได้ถอดแบตไหม ถอดสิครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เออ ถ้าไม่ถอดเนี่ย แบตมันจะบวมเปล่งเลย เออ พอแบตบวมปุ๊บ งานมันจะเข้าเลยนะทุกท่าน ประกันก็คงจะไม่รับแน่นอนถ้าแบตบวมนะ อันเนี้ยผมถอดนะ แบตมันไม่ได้บวม มันเสียนะ มันเสียตามที่เขาประกัน เพราะว่าแบตรถไอ้แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะพังบ่อย ไม่ใช่มันจะพังบ่อย มันจะเจอหนึ่งในหนึ่งในห้า หนึ่งในสิบนะครับ บางทีเราเจอรถเจอคันที่มันแบตดีทุกลูกเลยก็ดีไป บางคันเนี่ยมันมีลูกใดลูกหนึ่งไม่ดี อันนี้คือสาเหตุทำไมเขาประกันแค่แบตเตอรี่กับมอเตอร์ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะพังแค่สองอย่างนี้นะ เออ มันจะพังแค่สองอย่างนี้ บางคนซื้อมาแบตดีแต่มอเตอร์พังก็มีนะ มอเตอร์พังยังยังอยู่ในประกันก็ถือว่าดีไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็แบตเสียแต่ว่ายังอยู่ในประกันก็ดีไปดีกว่ามันไปเสียปีหน้า ไม่ใช่ขี่ไปขี่มาแล้วปีหน้ามันเสียเราก็ต้องได้เสีย อ่า ซื้อซื้อเองนะ อันนี้เราไม่ต้องซื้อเองเขาเปลี่ยนให้ฟรีนะทุกท่าน เออ เอาฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ